สบายดีพ่อพี่น้องกับสบายดีสมองสุวรรณเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ก็มี เอาบุญมาฝากเนาะพี่น้องมื้อนี้ไก่ก็เป็นตัวแทนเนาะ สิไปแจกซอง บัตรเชิญเนาะบัตรเชิญดีตะดีกาข่าวบุญเนาะ ก็คือบุญบ้านที่สว่างไร่เนาะเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เอ่อผู้ใหญ่บ้านหรือว่านายบ้านเนาะ เอ่อเพิ่นมอบหน้าที่มา ให้ไก่ไปแจกให้เป็นตัวแทนของเพิ่นเนาะ ก็สิมี ของบ่าวไก่เนาะ เอ่อของสว่าเนาะ เอ่อของสาวลัดดาเนาะ ของพ่อแพงเนาะ เอ่อของผ่านบอยเนาะนี่ อ๋อบ่าวไก่บ่ นี่หาซองพี่เนาะ จักเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะสวยแหละ อืมเฮาสิไปอั่นเฮือนไผก่อนว่า ไปเฮือนไก่ก่อนดีกว่าวะ หรือไปเฮือนไก่ก่อนดีกว่าไปเฮือนไก่ก่อนดีกว่าวะ นี่เอาของบ่าวไก่ไว้ก่อน มาแล้วสาว มามา เขาเยี่ยมเยอะมาเนี่ย หรือว่าอะไรนะว่า หรือว่า หรือว่า
ว่าหลังอ่ะ
มีข่าวดีก็บอก เป็นไง หรือว่า มีข่าวดีมาบอก เคลียร์มาโลด ไปไหนจะปลาเอากันออกมา
ว่า
เออ เขาจะแต่งงานเหรอ
อืมโอเค เอ้า อีหยังอ่ะดิ จะได้ว่าไม่ก็ สบายดีเด้อ
อืมเขาจะแต่งงานเลยนะอ๋อดีเลย
อืม
อืม เออลืมบอก กินข้าวเออไปส่งซองอยู่อยู่วัดเด้อเดี๋ยวกินข้าวอยู่วัดก็ได้หรือว่าขึ้นไปกินเพื่อนพ่อบ้านก็ได้
ที่สว่างนี้
เออ
กินอยู่ใส่ก็ได้
เออ
เงื่อนพอบ้านพอบ้านนี่นะ
พ่อบ้านหลัด พ่อบ้านหลัด
นักวันหัว
แม่งมากเหรอ เออพ่อบ้านอยู่แค่
อ้าวบริพอ
พ่อฮะเฮาพ่อเฮาอยู่อยู่เพื่อน
งานเหรอ อ่ะสบายดีพี่น้อง
เอาทองมาเฮาสิแต่งงานเหรอมาแจกบัตรการ์ดบัตรเชิญ
โอ้
เขาแพง <laughs> เอออันนี้กินเขาอยู่วัดได้ กินข้าวอยู่วัดหรือว่าจะกินอยู่เอ่ออยู่เพื่อนพ่อบ้านก็ได้
อืมอืมอืม
ส่งแต่ส่งข้องมาส่งอยู่วัด ฝากให้เอื้อนรันดาได้ดีกว่าวะ เนาะได้เนาะ ฝากเราเนาะเออเจ้า
ได้ได้ได้
พระเจ้าให้มาเป็นตัวแทนให้
อืม
ส่งซองให้
อืม
เอาให้
โอเค
ขอบใจขอบใจ ยังพี่น้อยยังซองหนึ่งเนาะอันนี้ซองของไก่ ยังซองหนึ่งไปหาของไอ้บอยนี่ อ๋อเสียงเขาเจ้าตัดใหม่พี่น้องนะ มาหอด
โอ๊ย ต้องให้หัวใจ
อ่า เขาจะแต่งงานไอ้ อ่าของเจ้าไอ้
ดีใจนะมึง
ไอ้
กูเบิ่งเขาก่อนมันต้องบอกกู
<laughs> แม่นนะ ส่งอยู่วัดได้ ส่งอยู่วัดแอร์แล้วก็รับประทานอาหารอยู่วัดหรือว่าสิขึ้นไปอั่นรับประทานอยู่เพื่อนบ้านหลัดก็ได้
อืม ขอบใจเจ้าภาพเด้อพี่เซิร์นที่ให้เกลียด
<laughs> พระเจ้าส่งเขามาเป็นตัวแทน
อืม
แจกไปแล้วแถวกลางบ้านอ่ะยูทูบเบอร์อ่ะ <laughs>
พี่น้องตอนแรกก็ว่าสิไปอยู่อืม
เออ
แต่บ่คิดว่าสิได้เกลียดปานนี้
เออ
โอ้ยมีการมาพร้อมไหม
มีการบอกเออเขาตะระเบิง
มีเซียมซีนะพี่น้อง
กันที่สิบเจ็ด
กันกันที่สิบเจ็ดที่อ่านให้ฟัง
อ่านะ
ใบสิบเจ็ดนี่ถือทีสุมนทา
กินแล้วก็เด็ก
กุมพันหลักหอบเหาะเหินฟ้าซาตาฐานเว้นกรรมจำจากถูกยากลำบากล่ำเมื่อหนาหากสิหายอันหนึ่งสู้ทานนั่นใกล้ต่อความจริงแล้วได้ความจริงแล้วได้
อืม
บุตรในครรภ์ว่ายิ่งงามแย้มถามถึงเสื้อคงพันสิไกลห่างกันแล้วที่เพิงนั่นพ่อด้ามดังเดิมโอ้ในท้องอีมีน่ะเป็นผู้หญิง
เออ <laughs> แต่ลำบากตอนนี้แต่ภายข้างหน้าสิสบาย
อืม
เออ
พอมันถืออ่านพายเดในท้อง
เออ เออ
เป็นผู้หญิง
<laughs> โอ้เพราะไม่มีมันอาเสือสิออกกันนี่เนาะ
อืม
ป้า
แม่นนี่เนาะ
อืม
พี่น้องต้องบุญมาอีกแล้ว
ปลาอะไรยังมากินปะ
ปิ้งไก่ปิ้งหมู
หน่วยงานเขาเจ้า
เนี่ยบ่เบิ่งเบิ่งล่างนี่
ของป่ากิน
พี่น้องผู้ใดอยากทำบุญนำข้าวฝากเงินมาเด้อใส่ซองกัน
อืม
ทำบุญร่วมกัน
จังสิได้บุญรวมกันเนาะ
ทันแล้วเขาจะส่ง
วันที่สิบสามบ่
เขาจะส่งซองพรุ่งนี้
<coughs> มื้ออื่นน่ะ
อ้าว
ก็
มาไก่เมื่ออื่นนี้
มือ
แม่น
พรุ่งนี้
เอ่อตอนกลางเว้นนะมีรถแห่เด้
เอ้ากะอาบอกว่าไปกินข้าวปุ้นเด้อเฮือนเฮา
ตอนกลางเว้นมีรถแห่
อ้าวมึงเอ้ยกูหลุด
เอาแสดงว่ารถแห่มืออื่นจ้อย
กูละลืมว่ามื้อนี้วันที่สิบสองอะ
อายุบ่ได้ตรงกับเพื่อนเจ้า
เออแม่นเออก็ว่าเอายาว
อะไรการมื้อตรงเพื่อนเจ้าก็มีกันรถแห่
อยู่ไส
อยู่ที่สว่างเขางานงานยาวต่อเลย
ฮะ
สองมือเลย
อืม
ขนาดเนาะ
ตัวที่ได้ไปอยู่เลยรถแห่
ไป
ฮะ
จอยไพ่สีล่างจาน
เออ
ปลาพี่น้อง
เพื่อนมึงนั่นหืม
<laughs>
ปลาแต่หล่นแหแล้วหักกันมาล่าง
เออที่ตอนนี้
รถแห่สิต้อนได้เนาะ
ตอนเช้าแหละเขาก็สิให้ตอนกลางเว้นตอนเช้าแหล้วแต่ตอนสวยๆหน่อยหนึ่งแหล้ว
ครับ ตัวได้แบบ กินกินม่วงกันเลยเป็นไหม
ไอ้มีเมื่อบ้านหรือเปล่า อืม
กูตื่นมานะกูบ่เห็นไผ
อัน
เห็นแต่บักมอส
เออ
ลูกข่าวเนาะ
อืม
มัน ที่มือกัน
บ่เห็นไผเลย
เออ
มองงงเง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ลุกเพิ่นกินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดีกินข้าว
เออ เห็นว่าในคลิปนะ จ้ำถ่วยอันต้นแตกนะใน TikTok นะ
อืม แต่กูถึงด่าแล้ว
ป้าก็จอน กินข้าวเสียอยู่บ้านตัวเสมอเนี่ย เออคอยว่าอยู่เจ้ามันเบ้งขึ้นได้คอยว่า
แต่โพดอีแม่นะกินมื้อหนึ่งจะแม่นก็คือ
เออ ประตูเจ้าใหญ่เบ้งขึ้นหนาเจ้าก็เบ้งขึ้น เจ้าฉีดยามาป่ะ
อืม
เออ
พระเจ้ารับแขกอยู่วัดบ่เนี่ย
โดยเอาแขกอยู่วัด แล้วก็พายอยากขึ้นกินเพื่อนก็ได้เราอะพอบ้านนะ
อยู่ไสเดียวเนี่ย
อยู่ที่สว่าง
ที่สว่าง
วัดที่สว่าง โอเคพี่น้องทางคลิปเนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
เสียงรบกวนหน่อยน้องเขาเจ้าเอ่อตัดตัดใหม่อยู่
มันก็บ่ลบดอก
อ่า
มันบ่เข้ามันนะ
บ่เขาอ่ะ
เขาก็เขาก็ค่อยๆ
อืม บายดีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อสุหมองสุบอน